ครับ location ท่านเลี้ยวขวามาครับ ก็จะเจอผมจอดอยู่ริมทางครับ ตอนนี้
วันนี้ ท่านนายกนายกอบตรงคนที่ ท่านเบ
ขึ้นเขาแล้ว เกียร์สามรอดไหมเนี่ย ครั้งหน้าน่าจะไม่รอด ตอนนี้รับสัญญาณไม่ได้แล้ว
อ๋อไอ้นั้นขึ้นไปที่ ไอ้ just nine N อะไรนะ
ลงเกียร์สอง
ไปทำไอ้ท่อจุป ไอ้นั้นมันก่อนนี่ใช่ไหม
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
ครับครับ อ่าเอ็กซ์ตอนที่เขามาภารกิจมันก่อนเข้าทาง บันไปผมว่ามาทุกทาง เสาสูงที่ตลาดโกตาบารู
โอเค
แล้วพอเลยปั๊มเสร็จแล้ว
เป็นแรก แล้ว
พอเนาะเสร็จแล้ว
อันนี้ลงนิดนึงครับท่าน
ก็มันที่เทิน อยู่ต้นหนึ่งอ่ะเลี้ยวขวาขึ้นไปทางบุเกะนั้นผมเคยขึ้นไปแล้วรถวินผมเคยตกลงมาแล้วตรงนั้นแล้วก็มีลูกน้องผมตกลงกาเดี๋ยวเขากายู่ท่าน
ครับตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไม่ใช่บ้านใบเดี๋ยวเลยมานิดนึงไม่ใช่บ้านใบเลยมานิดนึงครับ ตรงนั้นแหละตรงที่ท่านบอกแหละตรงเสาสูง ตรงเสาส่งวิทยุโทรศัพท์นะ
เขาเรียกบุเกะตู้ท่าน อ่าปนามหมด
โอ้ย
อ่าอบตอบตไอ้นายกนายก อ่าเขาเรียกบุเกะอะไรตรงนั้น อ่าเดี๋ยว
นี่ไม่เขาเรียกข้างตรงนี้ที่ว่าเทศบาลตะจัดที่ท่องเที่ยวใช่ไหมฮะที่นั่นน่ะ
ไปข้าง ออกไปทางนู้นได้ไอ้ตรงปลาเกตาะนั่นเลี้ยวซ้ายมันจะออกไป ยาแลบูใหม่ ออกไปทางบูใหม่ตรงนั้นไหมนายก
เห็นว่า
ใช่เหล่านายก
เมื่อกี้อาชีว่า ถนนใหญ่เมื่อกี้ใช่ไหม ไปทางนั้นไปทางนั้นแหละเขาว่าไปทางบุกเกตโนจ้าไปไปทางนั้นแหละที่ว่าคนโตหน้าผาวันนั้น
นี่ไงปะปะกิโลเท ท่านพอมาถึงจารุไมทางยะลานี่ อะไรปอนอเสร็จแล้วมันมีโค้งโอเคมันคิมรวกอยู่ฝั่งขวามือ อ่าแล้วก็เลยไปอีกเลยมาหน่อยนึงปั๊บนี่ก็
โอเคครับสบายสบาย
จะเจอซุ้มประตูของ ซุ้มประตู
มามืดจัง
ยินดีต้อนรับ ไอ้โกตาบารูเนี่ย พอเลยซุ้มประตูไปนิดนึงมันจะมีที่หยุดเทินแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปข้างใน พอวิ่งเข้าไปข้างในถนนเป็นถนนลาดยาง
ตอนนี้ลงแล้ว
แล้วก็พอถึงที่หัวสะพานเล็กๆข้างในเนี่ยมันจะเลี้ยวซ้ายมันจะออกไปบึงหมัง ออกไปบึงหมังจะออกไปทางนู่นเวโกอะไรปะเอ่อกาลอทางนู่นแต่ทีนี้เราไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปทางนั้นไม่ปะไปกิโลเดียว
โอ้ โอ้มอเตอร์ไซค์อันตรายมากเลย
นั่นแหละท่านนั้นแหละถูกต้องครับถูกต้อง ออกมาให้ก็ได้ท่านนั้นนะถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกมาให้เลาะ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 ก็ว่า
อ่าถูกต้องเลยแสดงว่าท่านนึกภาพออกแล้วถูกต้องไหมไอ้กุตุโปไอซียู
ครับถูกต้องครับถูกต้องชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับ
เขาใช้ยากิอัตโนมัติ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ยากิอัตโนมัติคลื่นสัญญาณอยู่ทางไหนไอตัว ตัวนั้นน่ะไอโรเตอร์ไอตัวอัตโนมัติเสียงนั่นน่ะ มันจะหันทิศทางไปตรงดิ่งเลยไม่ต้องหมุนนั่นไม่ต้องหมุน
อ๋อครับครับครับทราบเลยเอาตอนนั้นนั่นแหละมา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 อย่างนั้นก็ น่าจะทันมื้อเที่ยงกับมาม่าเนี่ย
ตอนนี้อีกห้านาทีสิบโมง ห้านาทีสิบโมง ไม่เกินสิบโมงครึ่ง ไม่เกินสิบโมงครึ่งประมาณขอเวลาครึ่งชั่วโมงไปถึงที่นั่นไอ้กุตุโปไอซียูนายเอฟโมนายเอฟโมเอาคัมรี่ไอ้ไม่ใช่ วันนี้เอาวีออสเข้าไปเอาวีออสไปคัมรี่จอดไว้บ้าน ช้าไปสิบนาทีให้สิบห้านาทีพอ วายท่านอยู่ตรงนั้นแล้วไม่เป็นไรแหละ
สี่นาท
ท่านใกล้ผมี ยังอยู่ในบ้านเลย